ฉันคนหนึ่ง ที่เคยมีความฝัน และฉันวันหนึ่ง ก็ทิ้งมันไว้ เช่นกัน วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาล่วงเลยผ่านไป แต่วันหนึ่งอะไรที่เก็บไว้ก็คงอยู่อย่างนั้น และเธอคนหนึ่ง ก็คงมีความฝัน และฉันไม่อยาก ให้เธอปล่อยไว้ เช่นกัน วันเปลี่ยนอะไรก็ผ่านไปไม่คืนกลับมา แต่ครั้งหนึ่งหากเธอได้จับมือออกไปกับฉัน ออกไปมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่ให้ได้กลิ่นดินที่ลมพัดเข้ามาจากสุดไกลตา
ที่เรากำลังทำฝายกันอยู่นะครับก็คือ เราจะเอาเราทำเนี่ยเพื่อว่าใช้ในการชะลอน้ำที่มาจากบนเขาครับ เพื่อว่าเวลาที่น้ำมาน้ำพวกหน้าฝนมาน้ำมาแรงๆเนี้ยเพื่อชะลอความเร็วของน้ำแล้วก็ทำให้น้ำ ที่ชะลอเนี่ย แพร่ความชื้นให้กับทั่วบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีน้ำใช้ได้อยู่นานๆมากกว่าปกติครับ
ก็สำหรับความรู้สึกนะฮะก็ ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่ายทางค่ายอาสาเนี่ยก็ไม่ได้ไป แล้วก็ทางภาควิชา ก็มีค่ายครับ ก็เลยมา เพราะพี่เขาชวนมาครับ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนแรกอยากจะไปทำค่ายอาสาอยู่แล้วแต่ว่าครั้งที่แล้วค่ายกลางปีอย่างเงี้ยมันมีค่ายที่ทำฝายชะลอน้ำเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปพอมาเจอค่ายนี้ของภาควิชาก็เลย สนใจก็เลยอยากมาทำด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
เหตุการณ์ที่ผ่านไปอาจลอยกลับมา โอ้ ออกไปมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่ให้ได้กลิ่นดินที่ลมพัดเข้ามาจากสุดไกลตา โลกกันกว้างใหญ่เรามันแค่ใครออกไปมองฟ้าและ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ กับพี่ๆ กับน้องๆ สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ทำความดีทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ทำฝายทำแนวป้องกันไฟค่ะ สนุกดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาทำความดีร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆภายในภาควิชานะคะ เพราะว่าตัวเองตัวหนูเองอ่ะคือปกติคือเป็นเด็กอยู่ในชมรมของอาสา ซึ่งออกค่ายมาหลายค่ายเราก็จะทำพวกแนวกันไฟทำฝายเปียกฝายแห้งอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วแต่เราไม่เคยมาทำกับพี่ๆน้องๆในภาควิชาเดียวกันนะคะก็ทำให้แบบรู้สึก ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยค่ะ มันแบบมีมากขึ้นแล้วก็แบบช่วยๆกันนะคะ ใครไม่ไหวก็ผลัดเปลี่ยนกันช่วยทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็สุดท้ายอยากฝากว่าศรัทธาสร้างสรรค์สังคมไทยค่ะ สุดยอดมากเลย
ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าพวกเรา TME ตัวเล็กๆน้อยๆ ก็มาช่วยโลกนี้ได้ค่ะ ช่วยชาวบ้านแถวนี้ได้
ที่เคยเป็นมา ที่เคยทำมา กล้าจะไปอย่างนั้น เลือกเอาตามที่เธอฝัน
อ๋อผมก็รู้สึกดีนะที่มาทำที่นี่ก็เออก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ให้แถวเนี้ยน้ำท่วมไม่ให้เกิดไฟไหม้ผมก็ภูมิใจนะที่เป็นถึงแม้เป็นจุดเล็กๆแต่เมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มาช่วย เอ่อสร้างฝายกับ ช่วยทำแนวกันไฟนะครับผมเป็นกิจกรรมที่นอกเหนือห้องเรียนฮะได้เราได้มาช่วยประโยชน์แก่สังคมครับ ครับรู้สึกดีมากฮะ
ไม่เจอสักอย่างไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย ว่ายังรู้ เปิดไม่เป็นแล้วดันหมดอายุ จะไปสวรรค์ ลืมเข้าวัดก็คงตกนรกสุดสุดสวยที่สุด ชุดดวงให้กุดอยู่ๆมาเป็นชุด พร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่สุด แต่มันไม่หนุก ถูกวางสนุก
นะครับ ก็ดีครับเห็นนักศึกษาของภาคเรามาช่วยกัน มีกิจกรรมจิตอาสาขึ้นมาก็ปีนี้ปีแรกก็ รู้สึกอยากให้มีทุกปีอ่ะ ก็หวังว่าหวังว่าหวังว่า มาทำกันมาช่วยกันทำงานคราวนี้เนี่ยหวังว่ามันจะช่วยกระตุ้นอะไรบางอย่างในจิตใจให้มัน รู้สึกว่า เราอยากทำอะไรเพื่อสังคมให้มัน เอ่อให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
อืมก็ ผมคิดว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับเด็กนะก็คือหนึ่งก็คือรู้จักเสียสละต่อส่วนรวม แล้วก็เขาก็ได้มีความสามัคคีกันในกลุ่มของเขาเองนะครับก็สนิทมากขึ้น แล้วก็อีกหน่อยก็คือ ในอนาคตก็จะทำให้เด็กกลุ่มเนี้ย อืมก็เป็นพลังในการที่จะปกป้องป่านะผมว่านะ ในในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ แล้วก็ที่ที่เห็นเอ่อนักศึกษาในภาควิชาเรานะคะ ทุกชั้นปีที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็เห็นความสามัคคีแล้วก็เห็นในเรื่องของความที่มีจิตใจอาสามาช่วยรักษาป่า นะคะ ประมาณนี้
โดนทุบเซ